เราใช้ทองกับแพ็กการ์ดเขียวนี่แหละไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องกันนะฮอยลุนกับโอนาน่าครับเออ เผื่อน้องอาจจะย้ายมาแมนยูในอนาคตใช่ไหมฝันไปเถอะ <laughs> ครั้งแรกครับหนึ่งสองสามลุย ครั้งแรกแตกเลยหรือเปล่าครับผมเริ่มหงุดหงิดแล้ว ยุติเส้นทางไหมครับยุติเส้นทางไหม
Follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ ยินดี comeback กลับมาสำหรับ ไอ ดี เทพแมนยูไม่สิผมเปลี่ยนชื่อไปแล้วดิเปลี่ยนชื่อซีรีส์ไปแล้วนะครับเป็นเส้นทางการเดินทางของ ไอ ดี เกลือแมนยูแล้วกันนะครับผมอ่ะถ้าเกิดใครได้ดูคลิปในซีรีส์นี้เนี่ยตั้งแต่ตามล่าแฮร์รี่แม็กควายนะครับผมแล้วก็กานาโชนะครับการ์ดเขียวอ่ะมันเป็นแพ็ควนทั้งนั้นเลยนะเออผมหมดทองกับแพ็ควนกับ ไอ ดี เกลือแมนยูมันเยอะมากแล้วครับผมจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยคลิปก่อนนะครับผมดาโลนะครับคือล้างตู้อะครับทุกคนแพ็ควนล้างตู้คุณคิดดูว่ามันเกลือแค่ไหนนะครับเออแพ็ควนมันจะมีอยู่ประมาณสามสิบตัวใช่ป่ะครั้งก่อนนะครับผมแล้วผมเปิดจนล้างตู้อะดาโลมาตัวสุดท้ายผมหงุดหงิดผมโมโหมากอะทุกคน <laughs> จะบอกเลยว่าโมโหมากอะหมดทองไป สามพัน ทองเพื่อดาโลไอ้ร่างเนี้ยนะครับอ่ะแล้วทีนี้เนี่ยคือตอนแรกน่ะผมตั้งใจแบบผมมีใจที่จะแบบว่าหยุดยุติเส้นทางนี้แล้วนะคือแบบว่ามันไม่ใช่ไอดีไก่นะเส้นทางเนี้ยคือแบบเติมด้วยนะครับผมเติมตามต้องการนะครับผมแต่ก็ไม่ได้หน้ามืดนะครับเออคิดว่ามันไม่ได้เกลือขนาดนั้นไงแบบเป็นการ์ดเก่าด้วยแต่ว่าเราสะสมเฉพาะตัวแมนยูไงไม่ได้คิดอะไรมากกับกลายเป็นคิดมากเฉยเลยไอดีเนี้ย <laughs> แทนที่จะเล่นแบบมีความสุขนะอ่ะโอเคครับคือตอนแรกอ่ะก็จะเงียบๆไปแล้วนะแต่ว่าก็มีบางคอมเมนต์เนี่ยบอกว่าพี่การ์ดเขียวแพ็ควนรอบนี้นะเว้ยเอ็นโคสตาร์ครับผมมีตัวแมนยูมาอีกแล้วแล้วสองตัวซะด้วยนะครับหนึ่งนี่ฮะลัสมุดละมุดครับผมน้องละมุดฮอยลุนครับผมกับร่าง Poacher นะครับผมแล้วอีกคนหนึ่งก็คืออังเดโอนาน่าครับผม <laughs> เอ้ยแล้วมันล่อตาล่อใจผมนะครับคือเก่งไหมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับเป็นการ์ดเขียวไม่มี booster ด้วยนะครับแต่ว่ามันเป็นเส้นทางเส้นทางหนึ่งที่ผมเล่น challenge ตัวเองนะครับก็อยากจะเก็บตัวแมนยูไว้นะครับผมแล้วตอนนี้ก็มีข่าวกับนักเตะหน้าใหม่เซ็นสัญญามาสองคนสามคนแล้วนะแมนยูนะครับปิดดิวไวเหลือเกินฮะทำปรับตัวไม่ได้จริงๆนะครับผมไวเกินนะครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะสำหรับตัวใหม่ของแมนยูนะครับเราเอาตัวในแพ็คนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมมีทองอยู่แปดร้อยเท่านั้นเองนะแล้วรู้สึกว่าแพ็คนี้เนี่ยไม่มีให้เล่นเปิดฟรีด้วยนะครับแต่มีเปิดฟรีอยู่ในแพ็คฉลองแชมป์นะครับกับสเปนกับอาร์เจนตินานะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับมาเดี๋ยวเราลองวัดดวงหน่อยนะครับมีแปดร้อยนี่แหละนะเออแล้วก็มีแพ็คของฉลองแชมป์อาร์เจนตินานะครับมีลิซันโดมาร์ติเนสด้วยนะครับเออแต่อย่างที่ผมบอกไปครับว่าเออถ้าเป็น ไอ ดี เกลือแมนยูเนี่ยผมจะเน้นตัวที่เป็นโลโก้แมนยูแล้วกันถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยการ์ดทีมชาติมันจะเอาไปเล่นสโมสรได้อีเวนต์สโมสรได้ก็ตามแต่ว่าเวลาดูแล้วมันจะไม่สวยใช่ไหมมันต้องมีโลโก้แมนยูอยู่ข้างหน้าการ์ดไงมันถึงจะสวยเป็นแนวเดียวกันนะครับ <laughs> เรื่องมากซะเหลือเกิน แล้วโอนาน่านะครับก็เป็นตำแหน่งที่ผมขาดพอดีเลยนะครับ ส่วน ซี เอฟ เนี่ยผมมีลุงรออยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นน้องฮอยลุนเนี่ยก็อืมไม่รู้สิทองแปดร้อยจะพอหรือเปล่านะครับเปิดฟรีไม่มีด้วยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวดูท่าทีก่อนนะครับว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้สำหรับไอดีเกลือแมนยูเพราะครับว่ามีเดี๋ยวมีอะไรนะเดเลนเฟชเชอร์อีกเดเลเอ่อฮวนเวลอนมาอีกนะตำนานใหม่นะครับพี่เปิดสักทีนะครับอ้าวสาธยายให้ฟังก่อนนะครับเผื่อบางคนเนี่ยตามมาดูไม่ทันนะซีรีส์นี้นะครับผมเปิดเพื่ออะไรอะไรอย่างนี้ต้องอธิบายก่อนนิดนึงนะครับผมขอนิดนึงนะครับเปิดฟรีสามครั้งนะขอเริ่มต้นด้วยตรงนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวสลับไปมาแล้วกันนะครับผมขอลิซานโดมาร์ติเนสครับผมเสียดายไม่มีกานาโชแต่กานาโชผมมีแล้วนะครับผมมาลุ้นลิซานโดมาร์ติเนสล่างนี้กันก่อนครับผมไป ฟรีได้สามครั้งนะครับหนึ่งครั้ง login แล้วสองครั้งเนี่ยเล่นอีเวนต์นะครับผมไปเล่นมาแล้วนะครับสองครั้งนะครับตอนนี้เราเปิดได้ฟรีสามครั้งสำหรับฉลองแชมป์อาร์เจนตินาแล้วก็สเปนนะครับมาเลยเปล่าล่ะฮึบมาคุณย่า ครั้งแรกไม่มาครับผมโอเคเดี๋ยวเราสลับไปที่การ์ดเขียวหน่อยนะครับผมอ่ะเมื่อกี้กดรับแล้วมีเก้าร้อยทองนะครับอ่าพอดีเลยเปิดเก้ารอบนะครับแทนที่จะเอาทองไปเปิดอีปง epic นะครับผม <laughs> Showtime วันจันทร์อะไรเงี้ยนะ Showtime วันจันทร์เฮ้ย Showtime วันจันทร์นึกขึ้นได้ว่ะแป๊บนึงนะนี่ไงฮะคือ Showtime วันจันทร์เนี่ยมันเป็นแพ็ค Young Star นะครับผมก็มีฮาแลนด์ใช่ปะนี่มีฮาแลนด์นะครับผมมีโคพาเมอร์นะครับแล้วก็มีนิกกี้นิโควิลเลียมส์นะครับมีสามตัวนะครับผมเออนักเตะดาวรุ่งนะครับแล้วก็จะมีการ์ดไฮไลท์ในนี้การ์ดไฮไลท์เนี่ยมันจะปนๆไปไม่ได้แบบลีกใดลีกหนึ่งนะเป็น young star เป็นดาวรุ่งนะครับผมหนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีอเลฮานโดกานาโชครับน้องกานาโชอยู่ในการ์ดนี้ด้วยนะครับผมแต่ว่าผมคนอื่นเนี่ยเขาใช้ทองเปิดตามล่า epic ตามล่า Showtime กันนะครับแล้วผมจะเอาทองมาเปิดตามล่ากานาโชการ์ดไฮไลท์ในแพ็ค Showtime เหรอครับ เออและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็มีกานาโชการ์ดเขียวอยู่แล้วที่หมดไปเยอะเหมือนกันนะครับการ์ดเขียวตัวนั้นอ่ะโอ้โหกว่าจะได้มานี่เลือดตาแทบกระเด็นนะครับผมคือแบบโคตรเกลือนะไอดีเกลือนะไอดีเกลือแมนยูนะครับผมอ่ะเดี๋ยวรอกานาโชที่เป็นแบบเอ่อการ์ด booster แล้วกันนะครับการ์ด Showtime กับเขาบ้างนะ momentum dribbling เลยนะกานาโชนะครับผมตันสักร้อยสิบนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาลุ้นแพ็คการ์ดเขียวกันก่อนดีกว่านะครับผมมามีอยู่เก้าร้อยนะครับเปิดได้เก้ารอบนะครับผมเราใช้ทองกับแพ็คการ์ดเขียวนี่แหละไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องกันนะสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับผมมาฮอยลุนกับโอนาน่าครับหลักๆนี่อยากได้โอนาน่าเพราะว่า ซี เอฟ เรามีปู่รออยู่แล้วนะครับแต่ถ้าได้ฮอยลุนมาก็โอเคครับผมไปครับครั้งแรกครับหนึ่ง สอง สามลุย ครั้งแรกแตกเลยหรือเปล่าครับไปพรีเมียร์ลีกนะฮะพรีเมียร์ลีกเสื้อเขียวครับ ชื่อเสื้อเขียวใส่ถุงมือด้วยนะฮะพรีเมียร์ลีกเสื้อเขียว โอนาน่ามาเลยเปล่าหรือเสื้อส้มเฮ้ย โอ้โหพรีเมียร์ลีกว่ะ ผมมีตัวพรีเมียร์ลีกเยอะมากอะบอกเลยนะครับเพราะว่าเปิดแบบอย่าเอาตัวแมนยูนะแพ็คพรีเมียร์ลีกบ้างแพ็คนู่นแพ็คนี่บ้างนะครับผมโอ้โหแต่ว่าได้ตัวสโมสรอื่นมาเพียบเลยฮะจะเปลี่ยนชื่อเส้นทางเป็นเส้นทางการเดินทางของ ไอ ดี พรีเมียร์ลีกแล้วนะครับเนี่ยเออเฮ้ยมาครับหนึ่งร้อยแรกไม่มีนะครับผมหรือจะได้จูดพอมาก็ได้เล่นอีเวนต์อย่างเดียวนะครับผมเราต้องการตัวแมนยู มาเลยครั้งที่สองครับขอไปพรีเมียร์ลีกหน่อยนะฮะ ร้อยที่สอง ฮึบฮึบฮึบเสื้อเขียวเสื้อฟ้าโอ้โห คันจี้ โอ้ตายแล้วตัวพรีเมียร์ลีกเพียบเลยแล้วออกจากตัวพรีเมียร์ลีกนะในแพ็คเนี้ยมันเป็นเอ็นโคสตาที่ไม่ใช่มีแค่ตัวพรีเมียร์ลีกนะครับแต่ส่วนใหญ่ผมจะได้ตัวพรีเมียร์ลีกเพียบเลยนะเนี่ยโอ้โหมีตัว booster อยู่หลายตัวเราไม่มองตัวอื่นเลยนะเออเปิด ไอ ดี นี้คือเราไม่มองตัวอื่นเลยนะครับผมสองครั้งผ่านไปครับครั้งที่สามครับไป ร้อยที่สามขอให้ลุนก่อนก็ได้โอนาน่ามันก็ได้ อยากได้โอนาน่าเดี๋ยวว่าเอาฮอยลุนก่อนก็ได้ เอาแค่สองตัวนี้ขอให้ผมหน่อยนะครับไม่มีตังค์เหมาแล้ว วลาโฮวิช ไม่มีทองจะเหมาแล้วไอดีโคตรเกลือแมนยูก็บอกเลยเหมือนมันรู้ว่าเราต้องการตัวไหนนะครับผมมันไม่ได้ไปออกให้เราโอ้โหอ่ะขอวนไปที่อาร์เจนตินาหน่อยนะครับมาร์ติเนสเปิดฟรีสามครั้งแต่สามารถเปิดทองเพิ่มได้นะถ้าอยากได้จริงๆอ่ะแพ็คไอฉลองแชมป์เนี่ย ฮึบมาร์ติเนสหน่อยครับ ได้โปรดเถอะครับมาร์ติเนสโอกาสหนึ่งในสี่อ่ะยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มาหรือยัง โอ้โหอาวาเลส อะไรวะ มันเป็นยังไงเนี่ยไอดีนี้ต้องเปลี่ยนชื่อไอดี ไอดีโคตรเกลือแมนยู โอ้โห เดี๋ยวเอาเปิดสเปนคลายเครียดเลยดิ สเปนเจ้าหนูยาเมาครับเผื่ออนาคตเนี่ยน้องอาจจะย้ายมาแมนยูก็ได้นะในอนาคตนะครับปุ๊บเออ เผื่อน้องอาจจะย้ายมาแมนยูในอนาคตใช่ไหมฝันไปเถอะ เปิดอีกทีนึงนะเออสเปนเปิดอีกทีนึง เปิดได้หมดไปเลยสเปนอะปุ๊บเออนี่ตัวนี้อาจจะมาแมนยู กูกุระยา อ่ะอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งเอาเคสเอาเคสเปิดได้หมดไปเลยสเปนอะปุ๊บ ฮึบ ใครเอ่ย โรดี้ป่ะอือฟาเบียนลุยส์ตัวนี้ก็เล่นดีนะตัวนี้เล่นดีมากเลยหนักแน่นมากนะครับกองกลางสเปนเนี่ยมาโอเค ให้หมดไปเลย มาร์ติเนสจะมาหรือเปล่าลิซันโด ครั้งสุดท้ายนะครับถ้าจะเปิดเพิ่มต้องใช้ทองเปิดนะ ฮึบฮึบฮึบมาร์ติเนส เมสซี่หรือเปล่าเนี่ย ใครวะเออมาร์ติเนส นึกว่าจะไม่มาแล้ว โอ้โหพระเอกแบบพระเอกขอมาสุดท้ายเลยได้เปล่าครับอืมโอเค เอาละฮะมาร์ติเนสมาแล้วเดี๋ยวขอขออนุญาตนะจับลงทีมก่อนนะครับก่อนอื่นก่อนจะไปเปิดการ์ดเขียวเพิ่มนะฮะเหลือแค่หกร้อยเท่านั้นเองนะครับผมเอาทองมาใช้อะไรแบบนี้บางคนไม่เข้าใจนะนี่เป็นเส้นทางการเดินทางของเส้นทางเทพของแมนยูนะฮะ <laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อไปแล้วนะครับผมเป็นเส้นทางการเดินทางของ ไอ ดี เกลือแมนยูนะครับอ่าเดี๋ยวผมอัพไปก่อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บผมยังไม่ได้ดูเลยนะอัพแบบไหนดีนะฮะแพ็คฟรีวันนี้ยังไม่ได้ดูเลยนะครับผมก็เดี๋ยวครับอัพ auto ไปก่อนแล้วกันเพราะตอนนี้มัน มันรีฟรีนะมันรีค่าพลังฟรีนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บเออน่าจะ auto น่าจะไม่ได้ปรับอะไรนะมาร์ติเนส โอเค เนี่ยโลโก้มันไม่เข้าพวกกันเห็นไหมถึงแม้ว่าการ์ดข้างในครับมันสามารถที่จะเล่นแมนยูได้นะไปเล่นอีเวนต์แมนยูได้แต่ว่ามันไม่สวยเห็นไหมมันต้องเป็นโลโก้แมนยูนะครับผมเออใช่ป่ะมาครับเป้าหมายของเราเหลือโอนาน่ากับฮอยลุนครับเหลืออีกหกร้อยทองเท่านั้นเองนะครับผมจะมาให้ผมหรือเปล่านะครับกับทองที่แหมเติมมาแล้วก็เอามาเปิดกับการ์ดเขียวแทนที่จะไปเปิดพวกอีปง epic โชว์ทงโชว์ไทม์นะครับผมแต่เราเปิดการ์ดเขียวครับเราสวนกระแสไป โอนาน่าโอนาน่าตอนฉากเปิดเป็นเสื้อสีอะไร สีเขียวปะสีเขียวหรือเหลืองเขียวปะเขียวปะโอนาน่าเลยนะครับโอนาน่าเลยนะครับอือไม่มาอีกว่ะ ไปลีกเอิง เอาซักแซ่มาว่าไม่มีไม่มีไม่มีในนี้ไม่มีไม่มีตัวใหม่แมนยูเลยนะถ้ามีตัวใหม่แมนยูเนี่ยอยู่ในแพ็คเขียวจะดีมากนะไม่มีนะเหลือห้ารอบครับผมไปเลยอีกรอบหนึ่งฮึบ โคตรเกลือบอกเลยมานะครับเมื่อกี้เนี่ยฉากมันค้างอยู่นะครับผมปิดหน้าจอไว้อยู่นะพอผมเปิดหน้าจอแล้วมันจะกลับมาเหมือนเดิมนะครับแต่ลุ้นกันว่าจะได้ป่ะ ฮึบมาแล้ว <laughs> บูโน่กีมาไลส์ไม่ได้บูโน่บูนินเฟอร์นันเดสแต่บูโน่เฟอร์นันเดสผมมีแล้วนะครับ เหลือสี่ร้อยเท่านั้นเองครับผมยังไม่เห็นเงาโอนาน่าเลยไปโทษไปถังเอ้ยถ้าไม่มาจริงนี่ผมอาจจะต้องยุติเส้นทางเส้นทางเกลือของแมนยูแล้วนะเนี่ยอืม แบบนู้นกันแล้วแบบนี้กันแล้วนะฮะมันไม่ได้เกลือหรอกนะคือได้ตัวแมนยูนั่นแหละเกลือ <laughs> แต่คือมันมันไม่ได้ตามที่เราต้องการไงใช่ป่ะมันไม่ได้ตัวที่เราต้องการนะครับแมนยูมาไหม อาร์เซนอลโอเดการ์ดอีกโอ้โห จบแล้วมั้งเส้นทางนี้คงจบแล้วมั้ง นะไม่ต้องรอหรอกเฟชชงเฟชเชอร์เวลงเวลอนนะแค่การ์ดเขียวไปไม่รอดเลยยังเกลือขนาดนี้นะครับนึกสภาพอะไรกับเปิด epic อะจะต้องหมดเท่าไหร่อะเหมาตู้แน่เลย ใช่ป่ะครับ อย่าหน้ามืดอย่าหน้ามืดมา ฮึบนั่นไง ไปไหนก็ไม่รู้ยอเรนเต้ไม่ได้ชงไม่ได้เฉียวเลยฮะ โอ้โหละมุนละมุดโอนานงโอนาน่าไม่มาหรือสองร้อยทองเนี่ยปาฏิหาริย์จะมาป่ะสองร้อยทองเนี่ยนะสองร้อยทองเนี่ยได้ฮอยลุนกับโอนาน่าสองร้อยเลยนะครับครั้งละร้อยเลยเป็นไปได้ไหมโอ้โหยุติเส้นทางเลยเลยดีไหมเนาะ แต่ตัวที่ผมได้มามันดีนะคือถ้าเกิดไม่ได้เล่นแบบเน้นตัวแมนยูนะครับมีตัวแบบดีๆเยอะเลยนะครับผมบอกก่อนนะครับนี่จะเปลี่ยนเส้นทางไปทำอย่างอื่นก็ได้นะคือถ้าเอาไอดีนี่ไปเล่นทำอย่างอื่นเนี่ยเออได้เลยนะครับผม <laughs> ไม่ต้องทำตัวแมนยูแล้ว <laughs> เพราะมันมานยากเหลือเกินนะครับไปครับหนึ่งร้อยนี้จะมาหรือเปล่าเหลือแค่สองร้อยนะครับ เหลือแค่สองร้อยโอนาน่าจะมาไหมฮอยลุนจะมาไหมมาสักตัวหรือเปล่าเท่านั้นแหละมาสักตัวหรือเปล่าไปลิก้าอีกแล้วทาเคะ ฟุสะคุโบะ น่าโมโหจริง นะถ้าเกิดใครดูซีรีส์นี้แบบ อี พี ที่แล้วด้วยลองไปดูย้อนอ่ะลองไปดูย้อนนะครับ อี พี ที่แล้วด้วย อี พี ก่อนหน้านั้นด้วยนะครับผมตอนเปิดกานาโชตอนเปิดเอ่ออะไรนะแฮร์รี่แม็กไกวเออร์นะครับผมลองดูฮะลองย้อนไปดูนะครับเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบทองละตอนนี้นะครับมา ไป ร้อยสุดท้ายครับจะมาสักตัวป่ะตัวแมนยูในการ์ดเขียวเนี่ย มาไหมอ่ะลองดูอ่ะ ผมเริ่มหงุดหงิดแล้ว ยุติเส้นทางไหมครับยุติเส้นทางไหม สงสัยจะยุติยี่สิบสี่โอ้ ปาฏิหาริย์บ้านดอน โอนาน่าบอกพี่อย่าเพิ่งเลิกพี่อยู่กับผมก่อนผมมาแล้วพี่พี่อย่าเพิ่งรีบไปไหนผมมาแล้วครับพี่ โอ้โห ร้อยสุดท้าย โอ้ย ละมุดไม่ได้ไม่เป็นไรนะทองเราหมดพอดีนะครับละมุดไม่ได้ไม่เป็นไรเรามีเดนิสรออยู่แล้วนะครับเดี๋ยวรอหอยลุนล่างอื่นนะฮะเออนี่ถ้าเกิดโอนาน่าไม่มานะผมกำลังคิดว่าจะยุติเส้นทางไอดีเกลือแมนยูหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โห กว่าจะได้มาที่ทรงคุณค่ามันเก่งเลยครับพี่บางคนงงนะบางคนเข้ามาดูคลิปนี้ซีรีส์นี้แล้วงงนะครับผมอ้าวพี่มันนึกว่าจะเปิด epic มาเปิดอะไรโอนาน่า มาเปิดตามล่าอะไรโอนาน่าเอ้ามันมีที่มาไอดีเนี้ยเริ่มจากเส้นทางการเดินทางของ ไอ ดี เทพแมนยูนะครับเปลี่ยนเป็นเส้นทาง ไอ ดี ทางของ ไอ ดี อะไรนะพรีเมียร์ลีกนะครับกลายเป็นเส้นทาง ไอ ดี ทางของ ไอ ดี เกลือแมนยูครับผม โอเคเออได้โอนาน่ามาหยุดยั้งไว้นะครับพี่เพิ่งเลิกผมมาแล้วครับพี่ <laughs> เหลืออีกหลายตำแหน่งเลยนะครับก็มีแบ็กซ้ายนะครับผมกองกลางตัวรับนู่นนี่นั่นนะครับผม ไอ ดี นี้ผมเล่นไม่ทันตอนอีริกเซนกับคาซิมิโร่ที่เป็น big time มานะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับตอนนี้มันมีโปรทองลดราคาอยู่นะครับอาจจะเติมไว้ก่อนนะครับแต่ว่าจะเล่นต่อหรือยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะใครเป็นเด็กผีก็กดติดตามให้ด้วยนะครับใครไม่เป็นก็กดติดตามได้นะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never.